สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวมาพามาดูรีวิว Serpico นะครับ อันนี้ Serpico อันนี้เป็นรถของผมเองนะ ตั้งแต่ทำมานี่คือ อยู่ด้วยกันมาประมาณ โอ้โห น่าจะหลายเกือบสิบปี นะครับ นี่นะ ก็ยกลงตั้งแต่ปั้นมาใหม่นะครับ แล้วก็มาปั้นใหม่อีกรอบนึง นี่ก็จะมาจอดซะเป็นส่วนใหญ่นะครับเออเราก็เออเอาไปให้คนขี่ดีกว่า นะครับ เกิดถ้ามีท่านไหนสนใจนะครับ รถเครื่องดีเครื่องจบอะไรเครื่องเบิกนะ นะครับนะแท้ทุกชิ้นรับประกันว่า รถจบแน่นอนแต่เป็นทรงลุงนะครับ เพราะว่าผมเองก็อายุจะห้าสิบปีแล้วไม่ไม่ได้ขี่เลยนะ เรามาเริ่มรีวิวกันนะครับ ชุดสีเป็นชุดสีไปทำเพิ่งทำสีมาใหม่นะครับลาย เอส อี นะ นี่นะครับล้อนะครับก็เป็นล้อสิบเจ็ด สิบแปดยี่ห้ออะไรวะผมลืมละผมลืมละ นี่อันนี้ยางน่าอาจจะแบนนะครับ ดุมเดิมนี้เบิกใหม่หมดนะครับแผงคอ แซด เอ็กซ์ นะครับ เบิกนะครับแผงคออันนี้แท้นะครับแต่เห็นอะดูความ ว่ามันเบิกมาตั้งแต่ตอนตอนที่ทำรถเสร็จน่ะ ก็เชิงจะเก่าหน่อยนะครับอ่ะ เครื่องนะครับจบไล่น็อตมาแล้วนะครับไล่น็อตมาสวยๆนะ ท่อนะครับเป็นท่อของ เอส เจ อาร์ นะครับสจท่อซิ่งนะครับ นี่นะ ใต้ท้องไม่มีบุบครับเพราะว่าก็มีบุบหน่อยนึงครับน่าจะตอนเข็น ไอ้นี้ไม่รู้ไม่ถึงก็ไม่เคยกระแทกนะแต่ทำไมนิดนึงนิดนึงครับไม่น่าเกลียดนะครับ นี่นะครับรวมรวมนะครับระบบไฟติดหมดนะ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันหน่อยนะ นี่ครับหลังจาก หลับไหลมา รอบนี้ที่จอดนี่ไม่ได้ติดเครื่องเลยน่าจะประมาณสัก ต้องมีเกือบสองเดือนนะ ต้องมีประมาณเกือบสองเดือนนะครับควันเลยอาจจะเยอะนิดนึงนะครับรถมันไม่ค่อยได้ขี่นะ นี่นะครับดูรวมๆนะครับ ก็เลยอยากจะเอามาแบ่งปันพี่ๆนะครับ อยากจะมาแบ่งปันพี่ๆนะครับหาคนที่แบบเอาไปใช้งานน้องเนาะ เอาไปใช้งานน้องนะเอาไปใช้งานน้อง เอากันผมเปิดนะครับ บอกเลยว่าราคานี้ผมขาดทุนค่อนข้างเยอะอยู่นะผมเปิดที่หกหมื่นเก้าพันนะครับ ใครใครไหวก็ทักมานะครับ ใครไหวทักมานะครับนี่นะครับเดิมๆนะ แผงคอ แซด เอ็กซ์ นะครับนี่นะ สวยๆครับรถสวยนะครับรถน่าเก็บสะสมนะ เราจอดไว้เนี่ยครับเนี่ยปัญหาของการจอดนาน จอดไว้นะครับเวลาเข็นออกมาจากห้องกระจกทีนึงก็ยางรั่วทีนึง บางทีมันต้องนี่นะครับ ก็เลยว่าให้คนไปใช้ดีกว่าภาษียังไม่ขาดนะครับคันนี้ภาษีถึง ธันวาหกเจ็ดนะยังไม่ขาดนะครับภาษีคันนี้นะครับรถเป็นชื่อผมเองนะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาตามเบอร์โทรนี้นะครับ ศูนย์ หก ห้า สอง สาม แปด ศูนย์ เก้า หก เก้า นะครับ นี่นะครับ เป็นเบอร์เบอร์สายตรงผมเลยนะถ้าพี่ท่านไหนอยากได้ไปเก็บอยากได้ไปขี่เที่ยวน่ะ ผมแนะนำเลยนะครับ นี่นะครับคาบูเคเหลี่ยมนะ เสื้อทองหนึ่งแปดห้าห้านะครับ อาร์มนี่ก็เบิกนะครับ อาร์มเบิกใหม่อะไรส่วนใหญ่คันนี้เป็นมือหนึ่งกับหมดนะ ก็อาจจะมีปนๆเก๊ๆไปนิดนึง <laughs> อ่ะแต่ว่าผมว่าเครื่องจบก็โอเคแล้วนะครับ ใครที่ไหวนะครับ ใครสนใจลองติดต่อเข้ามานะครับ หกหมื่นเก้าพัน นะครับ ศูนย์ หก ห้า สอง สาม แปด ศูนย์ เก้า หก เก้า นะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ